การเตรียมพร้อมหลุมผลิตนะครับ หรือทางศัพท์ drilling เราจะเรียกว่า well completion นะครับ well completion นะครับ หลังจากที่เราเจาะหลุมผลิตเสร็จแล้ว เราถอนการเจาะออกมาแล้วนะครับ เราจะทำการลงท่อกูครับ ท่อกูนะครับ หรือเราที่เราเรียกว่า casing นะครับ จะมีหน้าที่ป้องกันผนังของหลุมผลิตพังทลายลงมาครับ และก็ทำหน้าที่ป้องกันแรงดันจากหลุมผลิตขึ้นสู่ surface ด้วยครับผม
สำหรับขั้นตอนการเจาะหลุมปิโตรเลียมบนบกและในทะเล จะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยในตอนเริ่มต้น โดยบนบกจะเริ่มด้วยการปรับสภาพพื้นดินให้ราบเรียบได้ระดับ อัดบดผิวดินให้แน่น บริเวณที่ตั้งแท่นเจาะ จะสร้างฐานคอนกรีตทับให้แข็งแรง สามารถรับน้ำหนักแท่นเจาะได้ สำหรับการเจาะในทะเล กรณีเป็นหลุมสำรวจสิ่งแรกที่ต้องทำคือ สำรวจสภาพพื้นทะเล เพื่อให้แน่ใจว่ามีสภาพแน่น แข็งแรง และไม่มีสิ่งกีดขวางใด เช่น สายเคเบิล หรือท่อส่งก๊าซใต้ทะเล ในบริเวณที่จะทำการเจาะ หรือบริเวณที่จะลงสมอ การเจาะเริ่มด้วยการเจาะเปิดหลุม มักใช้หัวเจาะแบบพิเศษที่เรียกว่า Hole Opener ระหว่างการเจาะจะปั๊มน้ำโคลนลงไปตามก้านเจาะสู่หัวเจาะตลอดเวลา หน้าที่หลักของน้ำโคลนได้แก่ ช่วยนำพาเศษหินขึ้นมาจากก้นหลุม หล่อลื่นและลดความร้อนที่หัวเจาะ และภายในหลุมเจาะ เคลือบผนังหลุม และป้องกันไม่ให้ของไหล น้ำ หรือปิโตรเลียม จากชั้นหินทะลักเข้าสู่หลุม อาจทำให้หลุมพังได้ และมีปัญหาก้านเจาะติด ไม่สามารถควบคุมความสมดุลของความดันในหลุม และอาจเกิดการระเบิดได้ เมื่อเจาะถึงความลึกที่กำหนดไว้ ก็จะทำการไหลเวียนน้ำโคลน เพื่อทำความสะอาดหลุม จากนั้นจึงลงท่อกรุ แล้วอัดซีเมนต์ยึดระหว่างท่อกับผนังหลุม ขณะรอให้ซีเมนต์แข็งตัว จะเปลี่ยนหัวเจาะให้มีขนาดเล็กลง เพื่อเตรียมการเจาะในช่วงต่อไป หัวเจาะและท่อกรุที่ใช้จะมีขนาดลดหลั่นลงมา โดยมีขนาดเล็กลงตามความลึก และลงท่อสุดท้ายเป็นท่อผลิต Xmas Tree หรือ Christmas Tree Xmas Tree เป็นอุปกรณ์ที่ประกอบด้วยท่อและวาล์วสำหรับติดตั้งบนปากหลุมหรือ Wellhead เพื่อควบคุมการไหลของน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ รวมทั้งรักษาความดันในหลุมผลิตปิโตรเลียม โดย Christmas Tree ประกอบด้วยที่ครอบยึดท่อผลิต Production String วาล์วหลายชุดสำหรับควบคุมการไหลของปิโตรเลียม มาตรวัดความดัน และอุปกรณ์เพิ่มและลดขนาดช่องทาง ในการให้ปิโตรเลียมไหลผ่านเข้าสู่ระบบต่อไป หน้าที่ของวาล์วต่างๆบน X-Mas ทรี Upper Master Valve วาล์วหลักในการเปิดปิดหลุม ให้ไฮโดรคาร์บอนไหล และนำเครื่องมือลงไปทำงานในหลุม Lower Master Valve วาล์วสำรองกรณีวาล์วหลักชำรุด Swap Valve หรือ Lubricator Valve ใช้เปิดปิดเมื่อต้องนำเครื่องมือลงไปทำงานในหลุม Wing Valve คือวาล์วเพื่อการผลิตหรืออีกชื่อเรียกว่า Production Valve Kill Valve มีลักษณะเหมือน Wing Valve แต่ทำหน้าที่ต่างกัน Kill Valve มีไว้ปั๊มน้ำโคลนสวนลงไปทำให้หลุมหยุดการผลิต